ด้านหน้าคันนี้ครับลูกค้าจะได้ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับมีไฟ daytime แอล อี ดี ด้านบนนะครับเรียงตัวปกติคันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวไฟที่เป็น fog lamp มาหรือว่าไฟตัดหมอกด้านล่างครับคู่หน้าครับ คันนี้ครับมีปุ่มที่เป็นในส่วนตัวปุ่มที่เป็น Engine Start ครับหรือปุ่ม Push Start นะครับ มีกล้องถอยหลังครับให้บนหน้าจอนะครับ เครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นเครื่องเสียงธรรมดาครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับผม สั่งการด้วยเสียงรับสายด้วยเสียงได้ปกติเลยครับ แอร์เป็นแอร์ในส่วนตัวแอร์ออโต้นะครับ รายละเอียดของตัวเบาะด้านหลังครับจะเป็นเบาะหนังครับตรงกลางจะเป็นรายละเอียดของตัว เบาะผ้าครับที่เป็นลายตะข่ายสีส้มสีดำตัดกันนะครับผมรายละเอียดของตัวเบาะครับสภาพเดิมๆเลยครับรายละเอียดของตัวหมอนรองคอตรงนี้มีให้ครับสามารถพับรายละเอียดของตัวเบาะด้านหลังได้ครับ ด้านหน้าครับจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับรายละเอียดของตัวเบาะหนังตรงกลางจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ส้มตัดเป็นตะข่ายตรงกลางนะครับเบาะเป็นเป็นเป็นนวดปรับได้หกทิศทางนะครับ ถ้าลูกค้าครับท่านใดสนใจของตัวรถคันนี้เลยสามารถดูรายละเอียดรถได้ที่เพชรยนต์ครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดเต็มๆกับรถคันนี้ด้วยกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับเม้งเพชรยนต์ครับตรงหน้าครับเรามีในของตัวรถกระบะสี่ประตูครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาครับปี สองพันสิบเก้า ครับนำเสนอกับ Nissan Navara ครับ Black Edition ตัว Cab สี่ครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาด สองจุดห้า อี ครับผม รายละเอียดของรถคันนี้ครับผมเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับราคารถอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจในของตัวรถสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับสามารถเข้าดูเด่นรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับในส่วนตัวไฟครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวไฟที่เป็นลูกแก้ว แอล อี ดี ครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับด้านบนครับตัดในส่วนตัวไฟที่เป็น daytime แอล อี ดี ครับ ไฟเลี้ยวครับเป็นหลอดไส้ครับกระจังหน้าด้านหน้าครับคันนี้ครับจะไม่เหมือนในส่วนตัวคาลิเบอร์ครับตัว Black Edition ครับจะทำอะไรของตัวกระจังด้านหน้าครับเป็นสีดำเงาตัดขอบครับด้านในเป็นพลาสติกสีเทาปกติครับนิสสันโลโก้ของตัวนิสสันยังอยู่ชัดเจนปกติครับคันนี้ รายละเอียดของตัวไฟด้านขวาครับเหมือนกันครับหลอดที่เป็น ลูกแก้ว แอล อี ดี ครับด้านบนครับมี daytime แอล อี ดี เรียงตัวปกติเลยครับสภาพของตัวโคมไฟเหมือนเดิมปกติไฟเลี้ยวหลอดไส้มีให้ครับคันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวไฟที่เป็นไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับผม รายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมครับ ลายของตัวขอบด้านข้างจะเป็นพลาสติกสีดำเงาครับด้านในจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ กระจังด้านหน้าด้านหน้าสมบูรณ์ ปกติเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ ไฟตัดหมอกฝั่งขวาเหมือนเดิมชัดเจนครับมีตัดขอบที่เป็นในส่วนตัว ไฟ ไอ้ที่พลาสติกโทษทีครับเป็นไฟตัดหมอก เป็นหลอดปกตินะครับแล้วก็ขอบด้านข้างครับเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมครับด้านในเป็นพลาสติกสีดำครับ สภาพเดิมๆครับคันนี้รถสวยๆครับฝากระโปรงคันนี้ครับลูกค้าจะได้ส่งฝากระโปรงที่มีสติ๊กเกอร์ตัดขอบสีดำด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวขอบนะครับฝากระโปรงสภาพเดิมๆครับไม่มีริ้วรอยหรือรอยบุบของรอยลักยิ้มนะครับ สภาพสวยๆแล้วครับรถคันนี้ คันนี้ครับในส่วนตัวฟิล์มครับเราติดฟิล์มด้านหน้าที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างของตัวด้านหน้าครับกระจังด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมแนบชิดติดเป็นปกติครับดีไซน์ของตัวโป่งซุ้มล้อของตัวอ่า Nissan Navara ตัว Black Edition ในตรงนี้ครับจะตีโป่งซุ้มพลาสติกที่เป็นสีดำครับและมีในของตัวน็อตครับของการยึดตรงนี้นะครับผมไม่ใช่รอยยึดเจาะใหม่นะครับเป็นลายของการดีไซน์ของทางนิสสันเลยครับมีการยึดในส่วนตัวเลขของตัวน็อตด้านอ่าโป่งซุ้มล้อทั้งทั้งสี่ล้อนะครับ ล้อครับเป็นล้อที่เป็นในส่วนตัวแม็กสีดำนะครับแม็กอลอยครับขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเป็นน็อตหกรูครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับลายของตัวยางคันนี้เป็นยางยี่ห้อของโตโยนะครับปีของตัวปียางปีอยู่ที่ปีสองพันสิบเก้านะครับ ขนาดหน้ากว้างของยางครับอยู่ที่สองห้าห้าครับความหนาห้าหกสิบครับเป็นยาง อาร์ สิบแปด รายละเอียดของตัวหน้ายางสภาพเหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวหน้ายางความลึกของตัวดอกยางสภาพเหมือนเดิมปกติครับด้านหน้าของตัวโช้คครับสภาพแห้งๆเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกด้านหน้าเหมือนเดิมไม่มีรอยฉีกขาดครับหรือการถอดของตัวน็อตครับรอยพลาสติกของการยึดยังเป็นปกติเหมือนเดิมทุกอย่างครับซุ้มบังโคลนด้านหน้าเหมือนเดิมมีให้ปกตินะครับ กระจกด้านข้างครับมีครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวให้นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดในส่วนตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็นสีส้มตัดค่าตรงกระจกมองข้างนะครับ คันนี้ครับดีไซน์ของตัว Black Edition ครับจะทำในส่วนตัวสติ๊กเกอร์ครับที่เป็นสีบรอนซ์กับสีเทาตัดคาดด้านข้างครับ มีสติ๊กเกอร์ครับบอกในส่วนตัวเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซล สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ ครับตัว วี จี เอส Turbo ให้บันไดด้านข้างเหมือนเดิมครับ เป็นอ่าบันไดสีดำพลาสติกครับตัดขอบด้านล่างที่เป็นสีส้มครับสภาพของตัวบันไดครับเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักนะครับ สามารถขึ้นไปยืนได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูอะไรของตัวบันไดด้านข้าง ด้ามจับเป็นสีดำครับมีปุ่มของตัว Smart Entry ให้ทางลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้จะไม่มีส่วนตัวกันสาดนะครับด้านข้างตัวสี่ประตูเลยแต่ผมทำการติดตั้งให้ลูกค้าได้ครับตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องการของตัวกันสาดประตูทั้งสี่บานเลย แผงประตูครับขึ้นรูปด้วยวัสอ่าพลาสติกสีดำครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมครับมีวัสดุของตัวเบาะหนังหุ้มครับที่เป็น soft touch ครับตัดขอบ ด้านบนที่เป็นสีดำด้านครับแล้วก็ขอบที่เป็นสีบรอนซ์กระจกเป็นอัตโนมัติไฟฟ้าปกตินะครับมีที่วางแก้วน้ำได้ครับ อาจจะวางในส่วนตัวแก้วที่เป็นเยติสามสิบสองออนซ์ไม่ได้นะครับขนาดคนน้ำที่ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาครับสามารถวางได้ลำโพงด้านหน้ามีให้เป็นปกติ รายละเอียดของตัวขอบทุกอย่างครับสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับซิลิโคนด้านข้างเหมือนเดิมรอยเม็ดอาร์คเชื่อมต่อจากโรงงานสภาพปกติเลย กลมๆเลยครับรายละเอียดของตัวรอยเม็ดอาร์คครับเชื่อมต่อจากโรงงานไปเลยไม่มีรอยบุบหรือการทำในส่วนตัวประตูด้านข้างนะครับไฟด้านล่างมีให้เหมือน ครับในส่วนตัวประตูครับฝั่งด้านหน้า รอยหัวน็อตครับเดิมๆครับ สีแต้มอยู่ๆเหมือนเดิมไม่มีการถอดของตัวน็อตนะครับดูเหลี่ยมน็อตได้เลยครับด้ามจับของบุคคลนั่งอ่าขึ้นด้านข้างมีให้ครับ รอยเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมให้ดูรอยเม็ดอาร์คครับด้านหน้า กลมๆเหมือนเดิมเชื่อมจาก robot จากโรงงานครับ กลมๆเรียงแถวเหมือนเดิมนะครับให้ลูกค้าดู เสาบีครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับรอย อ่าโครงสร้างครับไม่มีรอยบุบนะครับรายละเอียดของตัวสีตรงนี้สภาพเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวเราพาดูอะไรของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายครับ คันนี้ครับในส่วนตัวขอบของตัวกระจกนะครับจะตัดขอบที่เป็นโครเมียมนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆครับจากนิสสันเลยครับจากโรงงานเลยครับทางประตูด้านหลังครับแล้วก็ประตูด้านหน้านะครับ เป็นในส่วนตัวกระจกแท้ๆจากโรงงานครับด้านจับด้านหลังเป็นในส่วนตัวสีดำครับ แผงประตูพลาสติกเหมือนกันขึ้นรูปเหมือนเดิมครับด้านจับเปิดประตูเป็นโครเมียมครับมีวัสดุซอฟต์พัทที่เป็นเบาะหนังหุ้ม แล้วก็ตัดขอบที่เป็นด้านหน้าสีดำครับแล้วก็สีบอลขอบด้านข้างนะครับมีที่วางแก้วน้ำลำโพงมีให้ เหมือนกันครับ แต่ว่าไฟด้านล่างครับจะมีในส่วนตัวประตูฝั่งด้านหน้าอย่างเดียวครับไฟด้านล่าง โครงสร้างครับของตัวประตูเหมือนเดิมทุกอย่างครับรอยเชื่อมต่อครับมีปุ่มล็อกเด็กครับ ให้ตรงประตูด้านหลังนะครับมี ปุ่มของตัวล็อกเด็กให้ไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับ ขอบลูกยางสภาพเหมือนเดิม ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยถ้ามีผมทำการเปลี่ยนให้ทางลูกค้านะครับ รายของตัวรอยยึดของตัวน็อตแผงประตูฝั่งซ้ายครับเหมือนเดิม ครับไม่มีการถอดนะครับโครงสร้างทุกอย่างรอยเม็ดอาร์ค กลมๆเชื่อมจากโรงงานเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยของตัวโครงสร้างนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือโชว์โครงสร้างทางผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมมีการันตีให้ลูกค้าครับตรงนี้รายละเอียดของตัวทุกอย่างเหมือนเดิมสภาพปกตินะครับสีขอบประตูใสๆเหมือนเดิม ไม่มีคลื่นของตัวอ่ารายของการเก็บสีครับขอบประตูด้านหลังนะครับสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ซุ้มล้อครับมีให้เหมือนเดิมครับด้านหลังเป็นสีดำด้านนะครับตีโป่งซุ้มล้อให้ครับล้อสภาพเดิมๆครับไม่มีปีนฟุตบาทนะครับเป็นน็อตหกรูด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสรายละเอียดของตัวยางยางโตโยเหมือนกันครับยางปีสิบเก้านะครับ หน้ากว้างเหมือนกันกับล้อหน้านะครับหน้ายางสภาพเหมือนเดิมล้อแคสซี่โครงสร้างสภาพเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ซุ้มล้ออ่ามีให้พลาสติกด้านหลังครับมีเหมือนเดิม โครงสร้างทุกอย่างสภาพเดิมๆครับตัวคันนี้ครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับยังไม่ทำการชำระล้างนะครับเรามาให้เห็นทางเห็นทางลูกค้าเห็นสภาพเดิมๆของตัวโครงสร้างก่อน คันนี้ด้านหลังครับมีสติกเกอร์ให้ครับมีสติกเกอร์ของตัว Black Edition ที่บ่งบอกในส่วนตัวสเปคของทางรถกระบะคันนี้ให้นะครับ ด้านท้ายครับไฟเป็นหลอดไส้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวมีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟถอยหลังนะครับเป็นหลอดไส้หมดเลยทั้งสามหลอด กันชนท่านท้ายครับเหมือนเดิมครับเป็นสีดำนะครับตัดขอบด้านล่างที่เป็นสีดำเงานะครับคันนี้คันนี้มีกล้องหลังให้เลยครับผมด้านท้ายครับด้านจับเป็นในส่วนตัวพลาสติกสีดำด้านนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังครับที่แต่งมาในส่วนของตัวสไตล์ของตัว Nissan Navara นะครับจะแต่งตัวท้ายครับ ที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังออกมาให้ตรงหลังท้ายกระบะ รายละเอียดของตัวแม็กไลเนอร์ครับ สภาพเหมือนเดิมเลยครับแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับมีไฟเบรกครับเพิ่มเติมมาดวงที่สามจะอยู่ด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกจะอยู่ด้านท้ายครับมีครีบฉลามตัวรับสัญญาณให้ทางลูกค้าด้วยนะครับด้านบนหลังกระบะเลย แต่ให้เห็นรายละเอียดของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังก่อนมีรายของการยึดในส่วนตัว อ่าเชือกตรงนี้ได้ครับคล้องได้ทั้งสี่มุมครับ ด้านหน้าด้านท้ายครับมีให้ปกติโครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมครับ warranty อยู่แล้วครับไม่มีชนโครงสร้างหรือการถอดหัวนอนแน่นอนอาจจะมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยแต่ถ้าเราทำการปรับสภาพให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับคันนี้ ให้ลูกค้าเห็นเลยของตัวแม็กไลเนอร์ก่อนสภาพเหมือนเดิมครับไม่ได้ค่อยได้ขนของเท่าไหร่ครับคันนี้รายของตัวแม็กไลเนอร์ครับรอยขีดข่วนค่อนข้างจะน้อยครับ ไฟฝั่งขวาครับสภาพเหมือนเดิม หลอดไส้เหมือนกันครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มครับ ช่วงล่างครับ ด้านล่างล้อไหลผมทำการติดตั้งให้ลูกค้านะครับแต่เห็นอะไรของตัวด้านช่วงล่างก่อนครับล้อแคสซีทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมโช้คไม่มีรอยสำรวจของตัวน้ำมันนะครับ เดี๋ยวทางเราทำการล้างช่วงล่างปรับสภาพทุกอย่างก่อนส่งมอบทางลูกค้าเบื้องต้นอยู่นะครับด้านขวาสติกเกอร์มีให้เหมือนเดิมครับ ลายของตัว Black Edition มีให้เหมือนเดิมนะครับ โป่งซุ้มล้อพลาสติกสีดำมีเหมือนเดิมครับบังโคลนด้านหลังมีให้ล้อ เป็นแม็กสีดำขนาดสิบแปดครับลายของตัวแม็กครับไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือปีนฟุตบาทนะครับยางยี่ห้อโตโยเหมือนเดิมครับปี สองพันสิบเก้า หน้ายางสภาพเดิมๆเลยสามารถใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีเลยครับถ้าลูกค้าดูแล้วต้องการเปลี่ยนของตัวยางผมเปลี่ยนให้ได้ครับอาจจะเป็นเลยของตัวยางที่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ รอยแคสซีโครงสร้างด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยบุบหรือการเชื่อมต่อของตัวโครงสร้างนะครับส่วนล้อทุกอย่างเหมือนเดิมปกติบังโคลนด้านหลัง เหมือนเดิมเหมือนกันครับ รายของตัวสีครับริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับคันนี้ให้ดูรายของตัวงานสีก่อน ไม่มีริ้วรอยเลยครับตรงนี้มีทางเราทำการขัดแก้งอะไรของตัวงานสีตรงนี้ให้ครับด้ามจับประตูฝั่งขวาครับเป็นสีดำเหมือนกันครับ การสัตว์ด้านข้างเดี๋ยวผมติดตั้งให้เลยครับทั้งด้านด้านและก็ด้านหลังนะครับกระจกเหมือนเดิมแท้ๆจากโรงงานเลยครับตัดขอบด้านล่างที่เป็นโครเมียมนะครับ ทั้งประตูบานหลังและบานหน้านะครับ รายละเอียดของตัวแผงประตูครับคันนี้ก็สภาพเดิมๆครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำครับด้ามจับเปิดประตูเป็นโครเมียมเหมือนเดิมเบาะมีให้ครับที่เบาะหุ้มหนังครับวัสดุซอฟต์พัท ที่วางแก้วน้ำมีให้เหมือนเดิมลำโพงด้านหลังมีให้นะครับแล้วก็โครงสร้างทุกอย่างด้านหลังเหมือนเดิมเลย ไม่มีการถอดของตัวน็อตนะครับ โครงสร้างล้อเม็ดอาร์ค ผมให้ลูกค้าดูก่อน เชื่อมแท้ๆจากโรงงานเลยครับ เรียงตัวแถวเป็นเหมือนเดิม ด้านหลังครับเป็นลายของตัวเบาะครับที่เป็นสีดำนะครับ ด้านตรงกลางจะเป็นลายของตัวผ้าหุ้มตัดตรงกลางนะครับที่เป็นสีดำกับส้มนะครับรายละเอียดของตัวเบาะคันนี้ครับสามารถพับรายละเอียดของตัวเบาะได้ครับเดี๋ยวผมทำการดึงให้ลูกค้าดูก่อน สามารถพับพับรายละเอียดของตัวเบาะด้านหลังได้ครับหรือวางของได้ครับตรงนี้เบื้องต้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวรายละเอียดของตัวเบาะนิดนึงนะครับ มีครับที่ใส่ของด้านหลังนะครับ หรือมีในส่วนตัวชุดประแจแม่แรงให้ตรงนี้ผมดูแลให้ทางลูกค้านะครับแต่เห็นเลยของตัวด้านล่างก่อนว่ามีช่องเก็บของให้ครับมีที่วางแก้วน้ำด้านหน้าให้ด้วยครับ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ครับทั้งสองเบาะเลย ของบุคคลที่นั่งขับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างแอร์คอนโซลด้านหลังมีให้ เป็นปกตินะครับ รถสภาพเดิมๆครับด้ามจับด้านบนมีให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ ด้ามจับของบุคคลนั่งหลังนะครับมีให้ ประตูด้านหน้าครับคันนี้ก็ด้ามจับครับสีดำมีปุ่มของตัว Smart Entry นะครับให้กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลย อ่าบันไดด้านข้างครับเหมือนเดิมตัดขอบที่เป็นสติกเกอร์สีส้มนะครับเอกลักษณ์ของทาง Black Edition ครับทำอะไรของตัวลายตรงนี้ค่อนข้างจะ ต่างในส่วนของตัวเคเบิลนะครับในส่วนตัวกระจังด้านหน้าครับแล้วก็รายละเอียดของตัวบันไดด้านข้างครับผมกระจกมีให้เหมือนเดิมครับ อ่าลายของตัวฝาครอบเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัดสติกเกอร์ที่เป็นสีส้มนะครับด้านล่างบันไดเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีรอยแตกหักนะครับหรือรอยร้าว สามารถขึ้นไปยืนได้เลยผมให้ลูกค้าดูเลยครับตัว อะไรก่อนรับน้ำหนักผมได้สบายๆครับ ประตูอ่า ด้านหลังคาครับจะเป็นลายของตัวสติกเกอร์ที่เป็นสีดำนะครับมีคลิปฉลามให้ ด้านบนครับสภาพเดิมๆครับมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ล้อด้านหน้าครับสภาพเดิมๆมีซุ้มล้อพลาสติกให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล้อด้านหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับของการปีนฟุตบาทครับ รายละเอียดยางของตัวยางครับเป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันครับ ยางยี่ห้อโตโยนะครับสภาพเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะครับขูดขีดของตัวยางนะครับ โช้คสภาพแห้งๆเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ โป่งซุ้มอ่าซุ้มล้อพลาสติกไม่รอยฉีกขาดนะครับบางคนด้านหลังมีให้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราพาดูในของตัวด้านในรถด้วยกันครับ คันนี้ครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวกุญแจที่เป็น smart keyless นะครับ หรือกุญแจรีโมทนะครับคันนี้สามารถปลดกดปุ่มเปิดอัตโนมัติได้เลยผ่านทางปุ่ม Smart Entry ตรงนี้ครับ แผงประตูด้านในครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกเหมือนกัน กระจกครับเปิดปิดพับอัตโนมัติครับเป็นไฟฟ้าครับสามารถล็อกกระจกได้เปิดปิดอัตโนมัติครับมีปุ่มบรรทัดออโต้ของบุคคลที่เป็นประตูฝั่งคนขับนะครับฝั่งเดียวที่เหลือเป็นไฟฟ้าธรรมดาปกตินะครับ มีช่องใส่เหรียญให้เหมือนเดิมที่วางแก้วน้ำครับลงคงมีให้ ลายของตัวน็อตครับด้านหน้าเหมือนเดิมครับมีอ่าหัวน็อตแต้มสีปกติอยู่เลยครับสติ๊กเกอร์ครับมีให้ครับของทางนิสสันครับ ติดอยู่เหมือนเดิมโครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมชัดเจน โครงสร้างด้านหน้านะครับ รอยเม็ดอาร์ค เรียงแถวเหมือนเดิมนะครับ เชื่อมจากโรงงานเลย ผมขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ เสา B ครับสติ๊กเกอร์มีให้เหมือนเดิมครับรอยยึดของตัวน็อตนะครับไม่มีการเก็บอะไรของตัวงานสีหรือการถอดของตัวเสา B มานะครับโครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นปกติด้านในจะเป็นเบาะหนังครับสามารถปรับโดยหกทิศทางที่เป็น manual นะครับ เอนหลังครับเลื่อนขึ้นของตัวเบาะได้สไลด์หน้าหน้าหลังได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราพาชมในของตัวด้านในดีกว่าครับ เบาะเป็นเลื่อน manual ปกตินะครับ ปุ่มคันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนตัวปุ่มที่เป็นครับปุ่มตรงตัว push start นะครับต้องทำการเหยียบอะไรของตัวคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับเบื้องต้น อ่าครับผม แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้ ไฟของตัวด้านขวาครับมีปุ่ม trip reset ครับเกี่ยวกับอ่าปรับรายละเอียดของตัว แสงสว่างของไฟด้านหน้าได้นะครับ ปรับได้ครับตรงด้านข้างเลย แล้วก็มีปุ่ม trip reset นะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างนะครับฝากระโปรงอยู่ด้านหน้านะครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับคันนี้ ซ้ายครับ control เกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องเสียงครับ ทางขวาครับอ่าเกี่ยวกับระบบของตัวหน้าจอครับ อ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงครับรับสายวางสายได้ปกติครับ แอร์แบ็กคันนี้ครับจะมีแอร์แบ็กในส่วนตัวคู่หน้าให้ทางลูกค้านะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกนะครับตัดไปที่อ่าในส่วนตัวช่องแอร์ที่เป็นวงแหวนนะครับ มีให้แล้วก็อะไรของตัวที่มองก็น้ำมีให้นะครับทั้งสองฝั่งเลย บุคคลนั่งข้างแล้วก็บนคนขับนะครับ พวงมาลัยครับคันนี้สามารถปรับได้แค่สองระดับนะครับ ปรับขึ้นลงปกติ เลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสาม นะครับ ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับระบบวัดรอบความอ่าวัดรอบนะครับฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบของตัวความเร็วนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับบอกรายของตัวเกม trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองการใช้งานตรงนี้ได้นะครับที่เป็นหน้าจอบอกเวลาอุณหภูมิ ทางด้านหน้านะครับก้านปัดครับทางฝั่งซ้ายที่ปัดของตัวน้ำฝนนะครับปรับสามารถปรับระดับได้ฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบของตัวไฟด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไปปกติเลย คันนี้วัสดุข้างด้านหน้าเป็นพลาสติกนะครับมีปุ่มของตัว power outlet นะครับ ให้ตรงกลางมีปุ่มของตัวฉุกเฉินและตัว emergency light ให้นะครับวัสดุดีไซน์ด้านหน้าครับตอนนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่ใส่สามารถใส่ ซี ดี ได้ครับปกติเลยเดี๋ยวผมทำการเทสให้ลูกค้าดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่าเครื่องเสียงปกติเลยครับคันนี้ แอร์เป็นแอร์ออโต้เลย ตัดขอบเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงครับตัดขอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นพลาสติกสีดำเงาสีบรอนซ์นะครับด้านล่างมีปุ่ม power outlet ให้ครับแล้วก็ปุ่มของตัว เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เกียร์ครับจะเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับคันนี้ตัดขอบที่เป็นขอบสีบรอนซ์เงินนะครับที่เป็นอ่าสีบรอนซ์เงินเงานะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ครับเบรกดึงมือเป็น manual ปกติเลย U-Box ตรงนี้มีให้ ครับแล้วก็ด้านใน U-Box มีปุ่ม power outlet ให้ทางลูกค้านะครับ อ่าด้ามจับของบุคคลข้างๆตรงนี้ก็มีให้นะครับแต่บุคคลขับจะไม่มีให้นะครับด้านทางฝั่งขวา แผงบังแดดครับมีกระจกให้ของบุคคลนั่งข้างมีไฟให้ด้วยนะครับเพิ่มเติมมา ที่ใส่แว่นมีให้ครับแล้วก็ไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมครับ ลายของตัวแผงบังแดดของบุคคลขับจะไม่มีกระจกให้นะครับคันนี้ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงโมโน่ปกตินะครับ กล้องหน้าตรงนี้ไม่มีให้ถ้าลูกค้าต้องการเลยของตัวกล้องด้านหน้าผมติดตั้งให้แถมให้ทางลูกค้าเลยครับตรงนี้ ไม่ต้องห่วงในส่วนอะไรของตัวกล้องด้านหน้านะครับผมแถมให้ทางลูกค้าได้เลย ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ครับ อ่าตรงนี้อาจจะไม่ติดนะครับผมทำการแก้ไขเลยของตัวไฟคอนโซลห้องโดยสารตรงกลางให้ลายของตัวฝ้าอาจจะมีรอยยันมากยันนะครับเดี๋ยวผมทำการลบลายของตัวฝ้าด้านหน้าไอ้หลังคาตรงนี้ให้ลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับ รายละเอียดของตัวรถสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับปี สองพันสิบเก้า ครับกับตัว Nissan Navara ตัว สองจุดห้า อี Black-Edition ครับตัวอ่า Double Cab คันนี้ครับผมเดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องรถด้านหน้าด้วยกันดีกว่าครับ ในส่วนของห้องห้องเครื่องคันนี้ครับลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลครับขนาด สองจุดห้า นะครับคันนี้ครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับอ่าสภาพเหมือนเดิมครับแห้งๆครับไม่มีรอยเสื่อมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับรายของตัวเครื่องครับ รอบเครื่องที่เบื้องต้นผมสตาร์ทไปรอบเครื่องเดินนิ่งมากครับรายของตัวน็อตทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีการถอดตัวห้องเครื่องคันนี้ครับเราดูแลให้ครับดูแลในส่วนตัวการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทางลูกค้านะครับเบื้องต้นไม่ต้องกลัวอะไรตรงนี้นะครับผม ฝากระโปรงด้านหน้าครับ เหมือนเดิมครับไม่มีการถอดนะครับรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คฉนวนกันความร้อนมีให้ซิลิโคนด้านข้างสติ๊กเกอร์มีให้ปกติเลยมอกยังมีติดอยู่ชัดเจนนะครับคันนี้ หัวน็อตฝั่งซ้ายยังเหมือนเดิมนะครับ รายของตัวข้างในครับไม่ต้องกลัวครับรายของตัว Nissan Navara ครับเขาจะพ่นรายของตัวสีงานด้านหลังด้านในนะครับตรงนี้ไม่เต็มด้านหน้านะครับแต่โครงสร้างทุกอย่างยังชัดเจนเหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยชนโครงสร้างแน่นอนเพชรยนต์ warranty ให้อยู่ครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอชนโครงสร้างทุกอย่างพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับ ทางเรารับซื้อคืนเรา warranty ให้แน่นอนนะครับในส่วนตัวโครงสร้างแล้วดูแลหลังการขายสามสิบวันครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ครับแล้วก็ไฟฟ้าของตัวรถยนต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่แต่ก่อนส่งมอบผมจะเช็คอะไรของตัวแบตเตอรี่ให้ทางลูกค้าก่อนเบื้องต้นอยู่แล้วครับคันนี้มีระบบของตัวเบรก เอ บี เอส ให้ทางลูกค้าเนี่ยครับผมโครงสร้างทุกอย่างยังชัดเจนเหมือนเดิมรถสภาพเดิมๆสวยๆครับตัว Black Edition ตัวปี สองพันสิบเก้า คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในของตัวรถคันนี้ครับสามารถเข้าดูในรถที่ที่ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจเลยของตัวรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงครับเกียร์ธรรมดาครับกับ Nissan Navara สองจุดห้า E Black-Edition Double Cab ครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับราคารถอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้สามารถเข้าดูเด่นรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับตลอด สี่ ห้า ปีกับ ห้า ปีนะครับหกกับเจ็ด ปีจะเป็น สองจุดเก้าเก้า ครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับถ้าลูกค้ามีเครดิตตรงนี้ครับผมเราดูแลให้ครับผมในส่วนของรายละเอียดของการส่งเซ็นเอกสารตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้าดู รายของตัวรถตรงนี้นะครับผมเรามีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้าครับคิดที่ตามระยะทางครับเบื้องต้นถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับ ยังไงครับขอฝาก อี พี นี้ด้วยครับเกี่ยวกับรายของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ธรรมดากับรถปี สองพันสิบเก้า ครับกับตัวท็อปสุดครับของตัว Nissan Navara Black Edition คันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองด้วยครับผม อี พี หน้าเรามีตัวรถกระบะเข้านำเข้ามาใหม่ครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับผมวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ